นี่คือครั้งแรกของ Ducati Panigale ครับที่มี swing arm แบบ double side สองข้างครับหลังจากการปรับเป็นเครื่องยนต์ วี โฟร์ นี่เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเขานะครับได้รับดีไซน์หน้าตามาจาก Ducati เก้าหนึ่งหก ในอดีตที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรถที่สวยที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีมานะครับรวมถึงครับเครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Desmo จี พี จากตัวแข่ง MotoGP ในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up วันนี้อยู่ที่นี่ Ducati Thailand ตรงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เปโก้แชมป์โลก MotoGP สอง สมัยจะมาเปิดตัวรถสปอร์ตนะครับ รุ่นใหม่ซูเปอร์ไบค์ของเขา Panigale V โฟร์ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น วี โฟร์ Generation ที่ สอง แต่เป็นซูเปอร์ไบค์ของ Ducati เนี่ยใน Generation ที่ เจ็ด แล้วนะครับ หลังจากการเปลี่ยนแปลงเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ Minor Change นะครับ วันนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วเขาจะมีการปรับครั้งใหญ่นะครับ ก็คือเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูสวยขึ้น ดูสปอร์ตมากขึ้น แต่ว่าข้างบนเนี่ยเซลล์เยอะ คนเยอะมากๆ ก็ insert สวยๆ แล้ว Ken จะเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันมีอะไรที่ปรับปรุงเปลี่ยนไปบ้างแบบเจาะลึกกันเลยครับ วันนี้นะครับทาง Ducati Thailand เนี่ยเปิดตัว Panigale มา สอง รุ่นด้วยกันครับ วี โฟร์ Standard แล้วก็ วี โฟร์ เอส นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าต่างกันตรงไหน เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องของดีไซน์นะครับ ต้องบอกว่าในการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ย Ducati Panigale V โฟร์ นะครับ เน้นเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็เรื่องความ comfort สบายในการขับขี่เป็นหลักเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาได้แรงบันดาลใจมาจากงานดีไซน์ของนักออกแบบรถจักรยานยนต์ชื่อดังคนนี้นะครับ Massimo Tamburini นะครับ คนนี้ออกแบบ เอ็ม วี Agusta V โฟร์ หนึ่งในรถซุปเปอร์ไบค์ที่สวยอันดับโลกเหมือนกันนะครับตอนนั้นครับเขาออกแบบรถสปอร์ตของ Ducati ที่มีชื่อว่า Ducati เก้าหนึ่งหก ครับซูเปอร์ไบค์ที่สวยมากที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่เคยมีมานะครับโดยสังเกตได้จากช่วงหน้าของตัวรถนะครับที่มีการปรับช่องดักอากาศเนี่ยจากช่องดักอากาศใหญ่ๆครับเขาถูกเอาไปซ่อนใต้ body ด้านหน้ามาในแนวนอนนะครับเพิ่มพื้นที่จากด้านหน้ารถและล้อหน้าเนี่ยให้ห่างกันเยอะขึ้น ลักษณะมาในทางเดียวกับตัว Ducati เก้าหนึ่งหก ครับปรับการออกแบบ body design ทั้งหมดที่ช่วยเรื่องของอากาศพลศาสตร์ครับลู่ลมมากขึ้นกว่าเดิมถึง สี่เปอร์เซ็นต์ รวมถึงครับเพิ่มการกันลมให้กับตัวผู้ขับขี่แล้วก็เรื่องความสะดวกสบายในการขับขี่ที่ความเร็วสูงด้วย winglet นะครับหรือว่าปีก aerodynamic เนี่ยตอนนี้ทาง Ducati ติดตั้งมาให้ตั้งแต่รุ่น Standard เลย ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ Ducati Panigale V โฟร์ นะครับ winglet เนี่ยจะมีเฉพาะ วี โฟร์ เอส ขึ้นไป ตัว Standard เนี่ยจะไม่มีต้องซื้อเพิ่มเป็น Accessory Aero Package นะครับ แต่ในรุ่นนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาติด winglet มาให้เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวเบาะนั่งนะครับแล้วก็ตุ่นมดเนี่ยมีการปรับดีไซน์มาใหม่เพื่อให้ผู้ขับขี่ที่ตัวสูงเนี่ยรู้สึก comfort มากขึ้นครับจะรู้สึกว่าตำแหน่งพักเท้าตำแหน่ง handlebar เนี่ยเวลานั่งแล้วจะกระชับ firm มากขึ้นครับเท่าที่ได้ลองคร่อมมาเนี่ยบอกได้เลยว่าช่วงขาเนี่ยสบายขึ้นเยอะมากๆแล้วก็คิดว่าในการคร่อมตัวรถเนี่ยในการโหนรถน่าจะสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับรุ่นนี้ยังให้ความสำคัญมากๆในการออกแบบเรื่องอากาศพลศาสตร์ครับเรื่องลมปะทะทั้งตอนหมอบเวลาเราซัดเต็มคันเร่งนะครับรวมถึงเวลาเราย้ายตัวตอนเข้าโค้งเนี่ยดีไซน์ของฝาถังน้ำมันใหม่เนี่ยให้ grip ในการเกาะของเข่าที่ดีมากครับรวมถึงตัวครอบถังน้ำมันนะครับที่จะเอาหมวกกันน็อกเนี่ยวางลงไปได้ดีลู่ลมได้มากขึ้นกว่าเดิมครับเรื่องมิติตัวถังนะครับมีการปรับเปลี่ยนฐานล้อนะครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรครับองศา rake ครับเหลือ ยี่สิบสี่ องศาแล้วก็ระยะ trail ครับเหลือ เก้าสิบแปดมิลลิเมตร หลังจากเรื่อง bodywork ต่างๆนะครับเป็นไงทุกคนสวยไหมส่วนตัวผมรู้สึกว่า วี โฟร์ เก่านะครับมันจะมีความดึงกลิ่นอายของ สิบสองเก้าเก้า Panigale มาใช้เยอะแต่ในขณะที่ วี โฟร์ ใหม่ Generation ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยดึง เก้าหนึ่งหก มาใช้แล้วผมรู้สึกว่าเออมันดูสวยมันดูแตกต่างโดดเด่นมากขึ้นครับแล้วก็แตกต่างไปจากซูเปอร์ไบค์รุ่นอื่นๆในตลาดด้วย ด้านขุมกำลังนะครับใน Ducati Panigale V โฟร์ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี นะครับกระบอกสูบช่วงชักครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดคูณห้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตรครับโดยที่แน่นอนยังคงใช้วาล์วแบบ Desmodromic Valve นะครับมีพละกำลังที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า แรงม้า ในขณะเดียวกันครับ เครื่องยนต์นี้ผ่านมาตรฐาน ไอเสีย Euro Plus ซึ่งมีความโหดมากขึ้นกว่า Euro ไฟว์ ปกติครับ ขุมกำลังของเขา สองร้อยสิบหก แรงม้าครับ ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาที หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ และถ้าคุณซื้อชุด kit ท่อไอเสีย Akrapovic นะ จาก สองร้อยสิบหก แรงม้าครับ จะเพิ่มเป็น สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้า ภายในเครื่องยนต์ วี โฟร์ ที่แรงสปอร์ตรอบตึงอยู่แล้วเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ cam profile ใหม่นะครับเพิ่มระยะยกของชุด cam ขึ้นครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่า Ducati มีปัญหาในเรื่องของ Desmodromic Valve ตัวสปริงวาล์วที่ทำให้การ drift กันระหว่างวาล์วแต่ละตัวเนี่ยได้น้อยนะครับหลังจากที่ Chief Engineer นะครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวาล์ว Desmo ใหม่เนี่ยก็ทำลายข้อจำกัดของชุดสปริงวาล์วเดิมลงครับตั้งแต่สมัย สิบเอ็ดเก้าเก้า ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ L Twin ของ Ducati เนี่ยหรือว่าเครื่องยนต์ V Twin สอง สูบนะครับทำให้รถ Ducati ตั้งแต่ยุค สิบเอ็ดเก้าเก้า มาเนี่ยจะสัมผัสได้ว่าแรงขึ้นแรงม้าฟาดขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความเสถียรในการส่งกำลังได้ดีมากขึ้นครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นนโยบายของคุณคลาวดิโอ ซี อี โอ ของ Ducati ด้วยที่เล็งเห็นปัญหาใน Desmo Valve แล้วก็รีบแก้ไขนะครับทำให้ใน วี โฟร์ ตัว สองพันยี่สิบห้า เนี้ยก็มีการปรับแก้ไขในเรื่องของ Valve Lift เพิ่มขึ้นเหมือนกว่าเดิมอากาศสะอาดขึ้นแรงม้าเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีเรื่องของการปรับท่อ ไอ ดี ใหม่นะครับทำให้ส่งเชื้อเพลิงเนี่ยได้ direct มากกว่าเดิม Body Work ไปแล้วนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ไปแล้ว เฟรมเองก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ครับ โครงสร้างอลูมิเนียมของเฟรมเนี่ยมีน้ำหนักเบาลงนะครับ หลักใหญ่ใจความสำคัญในการปรับเปลี่ยน All New ครั้งนี้ผมว่าอยู่ที่เฟรมเลย เพราะว่ามีความ flexible หรือว่าเพิ่ม flexibility เข้าไปเยอะมากครับทำให้ rigidity ของ body ของเขาหรือว่าความแข็งแรงในเรื่องของเฟรมด้านข้างเนี่ยมันลดลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยถามว่าอ้าวลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเฟรมจะทนแรงบิดไหวหรือเปล่านะครับ คือต้องบอกว่าเฟรมด้านข้างเนี่ยลด body rigidity ลงครับ ไปเพิ่มความ flexible ทำให้การส่งกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยยังส่งกำลังได้เต็มที่เหมือนเดิม แต่ว่าในความ smooth ของการเลี้ยวโค้งดีขึ้นนะครับ พอเฟรมมีความ flexible เยอะขึ้นเนี่ยมันรับกับขุมกำลังใหม่ที่มีการปรับจูนมาทำให้ตัวรถเนี่ยฉวัดเฉวียนได้มากกว่าเดิมนะครับพลิ้วไหวมากกว่าเดิม แล้วก็มีความทนทานที่ดีขึ้น เพราะว่าการสร้างรถหนึ่งคันเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเอาเฟรมแข็งเข้าไว้เพื่อทนแรงม้าแรงบิดนะครับแต่ความยืดหยุ่นของเฟรมเองอ่ะก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวรถนั้นมีความคงทนแข็งแรงด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแม้ว่า body rigidity ด้านข้างจะลดลงอ่ะแต่ body rigidity ด้านหน้านะครับในแนวยาวของเขาไม่ได้ลดลงเนาะเพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาต้องใช้ความแข็งแรงของตัวรถเนี่ยในการรับแรงม้าแรงบิดนะครับแต่เพิ่ม flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นของเฟรมให้มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำไม Ducati Panigale V โฟร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ต้องมีการเปลี่ยนสวิงอาร์มเดี่ยวมาเป็น Double Side Swing Arm นะครับซึ่งสวิงอาร์มคู่ของ Ducati ครับเขามีชื่อว่า Ducati Hollow Symmetrical Swing Arm นะครับตัวสวิงอาร์มเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นตัวสวิงอาร์มเดี่ยวแล้วเนี่ยจะมีความแข็งแรงที่ลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งนั่นก็คือความคงทนแข็งแรงนะครับแต่ว่า flexibility ของสวิงอาร์มคู่นี้จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าสวิงอาร์มเดี่ยวในรุ่นก่อนหน้าครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่หน้าจอล้ำทันสมัยมากขึ้นครับมีการตรวจจับต่างๆได้มากขึ้นกว่าเดิมครับแต่จุดที่เจ๋งมากๆคือในรุ่นปีใหม่นี้ครับเขามีระบบที่เรียกว่า Race E ซี บี เอส Braking ครับหรือว่าเบรก ซี บี เอส Combine Brake ที่เราคุ้นกันนี่แหละเวลาที่เราเบรกที่เบรกหน้าเบรกหลังก็จะทำงานแบบอัตโนมัติด้วยนะครับเป็นระบบ เอ บี เอส แบบใหม่จาก Bosch นะครับที่สามารถเลือกเลเวลการทำงานหรือว่าเลือกแบบ Track Only ได้ตัว Race E ซี บี เอส Braking นะครับจะเบรกหลังให้อัตโนมัติเมื่อเราเบรกหน้าตามค่าที่เราตั้งไว้ครับรวมถึงองศาการพับรถ Traction Control นะครับแม้กระทั่งช่วยเบรกหลังตอนที่เราปล่อยให้รถไหลในโค้งอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวรถนะครับแนบไปกับโค้งได้ดีขึ้นเหมือนเวลาเราเลียเบรกหลังตอนเข้าโค้งอ่ะรถมันจะพับลงไปได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมและ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมครับแบบไม่มีน้ำมัน ระบบความปลอดภัยอื่นๆก็ครบถ้วนเนาะ Traction Control Slide Control Wheelie Control Power Launch Engine Brake Control นะครับแล้วก็ Quick Shifter ตอนนี้เขามีการอัปเกรดขึ้นมาเป็น Ducati Quick Shift เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ ทั้งหมดสามารถปรับตั้งค่าได้ผ่านหน้าจอ ที เอฟ ที สี่สีขนาด หกจุดเก้า นิ้วครับ ทีนี้ครับเรามาดูในรายละเอียดความแตกต่างระหว่าง วี โฟร์ และ วี โฟร์ เอส ครับถึงส่วนควบต่างๆ ที่คุณจะได้ในรถทั้ง สอง รุ่นนี้ครับกับราคาของเขาที่ต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกัน วี โฟร์ ครับรุ่น Standard คุณจะได้โช้ค Big Pestle นะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบสามมิลลิเมตร Fully Adjustable ครับด้านหลังจะเป็นแฉกนะครับส่วนในรุ่น วี โฟร์ เอส ครับคุณจะได้โช้คหน้าหลัง Öhlins ครับเป็นโช้คไฟฟ้า Generation สาม ของ Öhlins ที่ Hydraulic Valve เนี่ยมีการตอบสนองได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม มีความกระชับ firm มากขึ้นกว่าเดิมครับ โช้คหน้า Öhlins เอ็น พี เอ็กซ์ สามสิบ ครับ สั่งการผ่าน Smart อี ซี สามจุดศูนย์ นะครับ เทคโนโลยีโช้คไฟฟ้า Generation ล่าสุดของทาง Öhlins ครับ โช้คหลังจะเป็น ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก แน่นอนว่าเป็นโช้คปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน วงล้อครับ ล้อ สิบเจ็ด นิ้วทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าเป็นรุ่น Standard ได้ล้ออลูมิเนียม ถ้าเป็น วี โฟร์ เอส ครับ คุณจะได้ล้ออลูมิเนียม forged นะครับ ทั้ง สอง รุ่นติดยางมาเหมือนกันคือ Pirelli Diablo Rosso Corsa เอส พี ครับ ซึ่งตอนนี้เป็น Generation ที่ สี่ ของยางซีรีส์นี้แล้ว โช้คต่าง ล้อต่างนะครับ แต่ระบบเบรกเหมือนกันนะครับ ดิสเบรกด้านหน้าคู่หน้าเนี่ย สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรครับ เป็นเบรก Generation ใหม่ของ Brembo แล้ว Brembo Hyperion นะครับ ซึ่งเบรกตัวนี้เขาเคลมว่าทนความร้อนได้ดีกว่า Stylema ครับ น้ำหนักของคาลิปเปอร์เบรกทั้งชุดเนี่ยเบากว่า Stylema ครับ มี feeling ที่ก้านเบรก มีการตอบสนองต่อการเบรกที่ดีกว่า Brembo Stylema ที่หลายคนยกให้ว่าเป็นเบรกที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของ Brembo ครับ ด้านหน้าคาลิปเปอร์สี่สูบนะครับ ส่วนด้านหลังครับดิสเบรก สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรคาลิปเปอร์แบบ สอง ลูกสูบครับ ครบถ้วนนะครับ เรื่องของรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงนะ ทั้งเรื่องดีไซน์ bodywork นะครับ aerodynamic เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องเฟรมต่างๆ รวมถึง swing arm ที่เราต้องมาบอกเหตุผลว่าทำไม วี โฟร์ ใน gen นี้ถึงต้องเป็น Double Side Swing Arm ครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และความแตกต่างระหว่าง วี โฟร์ และ วี โฟร์ เอส ครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้มาดูมางานเขาจริงๆนะ นี่นะคันจริงนะครับ ต้องบอกว่ามองไวๆเนี่ย Standard นะครับกับ วี โฟร์ เอส เนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลย ตรงไหนที่ดูได้โช้คกระบอกทองเห็นไหมคันนี้จะเป็นโช้คกระบอกเงินตัว Standard พอเป็น วี โฟร์ เอส โช้คกระบอกทองเป็น Öhlins แล้วก็เนี่ยครับบังโคลนด้านหน้าเนาะรวมถึงมันจะมีจุดที่มองไม่เห็นอย่างพวกวัสดุที่ไล่น้ำหนักลงจะเห็นว่าน้ำหนักมันต่างกันอยู่ประมาณ ห้าหก โลเนี่ยมีเรื่องของแบตที่ วี โฟร์ เอส เนี่ยมันจะได้แบตแบบลิเธียมไอออนทำให้น้ำหนักแบตเนี่ยมันเบาลงด้วยนะห้าโล สี่โลเนี่ยอะไรที่ลดน้ำหนักได้พอเป็นตัวแข่งซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็จะต้องแบบรีดเบาให้มากที่สุดนะ นี่ยังไม่เป็นรหัส R นะ รหัส R เนี่ยบาง part เขาใช้เป็นแมกนีเซียมเลยแบบใน Superleggera นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ เปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าส่งมอบเนี่ยกลางปีหน้านะ ก็รอกันหน่อยใครที่จองเป็นเจ้าของผมว่าเทียบกับ วี โฟร์ เดิมแล้วพละกำลังเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันเยอะมาก อาจจะมีเรื่องของความเนียนที่ต่างกันนิดหน่อยผมไปดูกราฟเทียบในของต่างประเทศมานะครับแต่ที่สำคัญเลยคือเรื่องของ flexibility ของรถเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการเกาะโค้งที่ดีขึ้นนะครับ ความพลิ้วไหวของรถในการ cornering อ่ะน่าจะดีขึ้น เพราะว่าพอเราได้ลองคร่อมแล้วเนี่ยมันคร่อมแล้วมันแบบอยู่มากกว่าเดิมอ่ะลองคร่อมให้ดูกันสักหน่อย เห็นไหม ทรงถังน้ำมันเนี่ยมันแบบเข้ากริปดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ และผมรู้สึกว่าพื้นที่เล็กบริเวณนี้คนที่สูงอย่างผมอ่ะมันสบายขึ้น รู้สึกว่าการขยับขานะครับการขยับตัวเนี่ยในการย้ายสรีระต่างๆอ่ะมันจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่รู้ปีหน้าคงได้ลองกันครับ ใครที่อยากเป็นเจ้าของเปิดจองแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฝากไลค์ Subscribe แชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ